รีวิวหนองคายพาทัวร์ให้ครบรสชาติร้านอาหารประจำถิ่นลองชิมสักหน่อย
หอมกรุ่นจากเตา ขนมครกไทยโบราณที่อยู่คู่กับความอร่อยของคนไทยมาอย่างยาวนาน และวันนี้เราแนะนำให้คุณได้ลอง ร้านเจ๊ก้อยขนมครกซิ่ง ที่จะพาคุณกลับไปสัมผัสรสชาติแบบดั้งเดิมผสมผสานความทันสมัย ทุกหน้ารสชาติกรอบนอกนุ่มใน หอมกลิ่นหัวกะทิ มันหวานละมุนไม่เหมือนใคร กินตอนร้อนๆฟินที่สุดให้เลือกกันอย่างจุใจ ไม่ว่าจะเป็นไส้ข้าวโพด ต้นหอม เผือก ฟักทอง หรือมันม่วง ทุกไส้หอมมัน กรอบนอกนุ่มใน อร่อยสุดๆ ทานตอนร้อนๆ แล้วฟินมากๆ ใช้หัวกะทิแท้ๆ สัมผัสได้ถึงความเข้มข้น แถมราคายังเบาๆ เริ่มต้นเพียงไม่กี่สิบบาท พิกัดอยู่ที่หน้าตลาดชัยพร ถนนมีชัย ด้านทางไปบ้านดอนแดง เปิดขายตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา อย่าลืมจองล่วงหน้าได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ ศูนย์แปดสี่ สี่หกหกสาม นะคะ ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ขนมครก ต้องมาลองความกรอบหอมมันที่นี่ หมูยอแม่ถ้วน เราใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อความอร่อยที่สุด มาลองชิมแล้วคุณจะตกหลุมรักกับรสชาติ เป็นของฝากที่ประทับใจผู้รับ ส่งตรงทั่วประเทศ ซิปดีๆ กับการตนาทัวร์ ความทรงจำที่ยากจะลืม พาคุณสู่โลกใหม่ของการท่องเที่ยว ร่วมสนุกสุดพิเศษที่ไม่เหมือนใคร แล้วพบกันใหม่รีวิวหน้านะคะ